สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ นักสู้หนองกรุงศรีนะครับ ผ่านอาจารย์ปู่มาแล้วก็อยากพบกับเซียนเฒ่านะครับ มาครับสามกระดานต่อไปนี้นะครับ ให้พบกับเซียนเฒ่านะครับ กระดานที่หนึ่งนะครับ นักสู้หนองกรุงศรีเป็นฝ่ายได้เดินก่อน อยู่ในหมากคว่ำนะครับ กระดานที่หนึ่งจะเป็นอย่างไรนะครับ ทิศทางของนักสู้หนองกรุงศรีตามที่ได้ชมมาในนัดที่ผ่านๆมาก็แพรวๆแต่ว่าจะผ่านเซียนเฒ่าได้หรือเปล่านะครับ อธิผ่านอาจารย์ปู่ก็ผ่านอย่างสูสีนะครับ แต่ว่าก็ผ่านมาได้ คราวนี้พบกับเซียนเฒ่านี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เซียนเฒ่าในหลายๆท่านก็ให้ฉายาว่าเซียนเฒ่าเจ้าเล่ห์นะครับ มีเล่ห์เหลี่ยมเยอะนะครับ แพรวๆเหมือนกัน เส้นทางนี้ก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่นักสู้หนองกรุงศรีใช้นะครับ อืม เซียนเฒ่าก็เดินเข้าทางนักสู้หนองกรุงศรีแล้วนะครับ เข้าทางนักสู้หนองกรุงศรีก็จะเปิดให้กินแล้วก็เป็นฝ่ายที่จะเข้าฮอตได้สวยกว่านะครับ เซียนเฒ่าเนี่ยเข้าฮอตไปก็จะถูกฆ่าฮอตนะครับ นี่เส้นทางนี้ที่นักสู้หนองกรุงศรีได้ปราบได้ปราบอาจารย์ปู่มาแล้วนะครับเข้าไปแล้วนะครับ ก็โดนแลกกินฮอตนะครับ ฮอตสูญเสียไปแล้วสำหรับเซียนเฒ่านะครับ คราวนี้ฮอตก็จะแลกกินหมากทำให้หมากต่างๆที่เหลืออยู่ถึงแม้จะเหลือมากกว่า แต่ก็คุณภาพของแต่ละตัวนั้นก็ด้อยนะครับ แล้วก็อยู่คนละทิศทางด้วยไม่ได้อยู่ด้วยกัน อาศัยที่จะมาพึ่งกันช่วยเหลือกันนั้นไม่ได้แล้วครับ เพราะแยกอยู่คนละมุมแล้วนะ ตัวที่อยู่เส้นกลางนี้นะครับ นะครับ ก็โดนสกัดนะครับ สกัดเข้ามุมแล้วสุดท้ายก็จะจนมุมนะครับนะนี่ครับเส้นนี้ถนัดนะครับ เซียนหนองกรุงนักสู้หนองกรุงศรีถนัดครับ กินนะครับ กินไปแล้วนะครับ หมากก็จะเหลือเท่ากัน แต่นะพลังแห่งนักสู้หนองกรุงศรีจะมีพลังมากกว่า อืมจะไล่เข้ามุมอีกนะครับ ไล่เข้ามุมแล้ว ตานี้กระดานนี้นะครับ เซียนเฒ่าต้องเข้าตาจนแน่นอน นั่นนะครับถูกไล่ไป เข้ามุมไหม ก็ต้องเข้านะครับเข้ามุมไปนะครับพอเข้ามุมไปแล้วก็เข้าตาจนแล้วครับ ต้องแลกให้กินแล้วก็จบไปกระดานที่หนึ่งนะครับเป็นนักสู้หนองกรุงศรีขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ กระดานที่สองครับ กระดานที่สองนี้จะเป็นยังไงนะครับกระดานที่หนึ่งนั้นนักสู้หนองกรุงศรี ได้มาแล้วครับ กระดานที่สอง นะครับก็คงจะระมัดระวังมากขึ้นนะครับ จะประมาทเซียนเฒ่าไม่ได้เด็ดขาดนะครับเซียนเฒ่านี้ ผู้มีอะไรที่แพรวๆนะครับหลายๆท่านก็สะอื้นมาแล้วนะครับ นักสู้หนองกรุงศรีนี้ก็ รู้แล้วครับ ต้องหาทาง ระมัดระวังป้องกันตัวนะครับ ด้านนี้ขึ้นอย่างระมัดระวัง อืม หาทางที่จะ แลกกินสองตัดพื้นที่ก่อนนะครับอ่า กินสองนะครับ ครับ ก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสแล้ว แลกกินสองอีกครับ หรือว่าจะ ทำไงไหมครับว่าหมากหรือน้อยกว่า ระมัดระวังนะครับ อืม เข้าฮอตดีไหม อ้าวเข้านะครับเข้าเข้าก็ คงจะแลก กินสอง อืม นะครับกินสองก็ทำให้หมากมาเท่ากันนะครับ ครับก็ต้องระมัดระวังทั้งคู่นะครับ กระดานที่หนึ่งก็รู้พิษสงของนักสู้กาฬสินธุ์แล้วนักสู้หนองกรุงศรีแล้วนะครับ นักสู้จากอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้แสดงฝีไม้ลายมือในกระดานที่หนึ่งให้ เซียนเฒ่าได้ รู้พิษสงแล้วนะครับ แต่ว่าในกระดานที่สองนี้ดูแล้วน่าจะสูสีกัน มากๆนะครับอาจจะเป็น กระดานที่เสมอกันนะครับ ครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมให้กำลังใจมหาเก้า ในการจัด คลิป การเล่นหมากฮอตหรือว่าเกมหมากฮอตนะครับ เข้าสู่เส้นทางที่จะเสมอกันแล้วนะครับ ครับตกลงให้เสมอกันนะครับกระดานนี้นะครับเสมอกัน นะครับ ไปชมกระดานที่สามไปเลยนะครับกระดานที่สามเป็นกระดานตัดสินนะครับ มาดูความ ละเอียดของเซียนเฒ่านะครับ เพราะถ้าแพ้ กระดานนี้ไม่ได้นะครับ ต้องชนะเท่านั้น หรืออย่างน้อยต้องเสมอ แต่นักสู้หนองกรุงศรีก็ฝึกหรือว่าเตรียมการมาดี นี่ครับเข้าสู่เส้นทางที่ เข้มแข็งของ นักสู้หนองกรุงศรีนะครับ เซียนเฒ่าก็จะเข้าทางแล้วเข้าทางอีกแล้วนะครับ เข้าทาง ที่จะไปแล้วจนมุมหรือว่าตาจนนะครับเป็นไปได้อีกนะครับนี่ ดูที่จะแก้ไขอะไรไหม อืม ดูแล้วน่าจะ น่าจะไม่แก้นะครับ นั่นนะครับ ก็แรกให้กินคล้ายกับกระดานก่อนเนาะกระดานที่หนึ่งนะครับคล้ายกันแล้วนะครับ เข้ามาหมายเลขสิบห้าก็เข้าแผนของนักสู้หนองกรุงศรีนะครับอ่า นักสู้หนองกรุงศรีก็ไล่ไป เพื่อจะไปเข้าฮอต เซียนเฒ่าจะแก้อะไรไหม อืมเดินเข้ามาแล้วนะครับดูท่าทางจะไม่แก้แล้วนะครับ ไม่ได้แก้แล้ว นักสู้หนองกรุงศรีเข้าฮอตไปแล้วนะครับ เซียนเฒ่าก็จะเข้ากิน นั่นหมายถึงว่า เป็นความหายนะของเซียนเฒ่าด้วยนะครับกินไปแล้วก็โดนฆ่าฮอต แล้วก็ โดนแลกหมากอีกนะครับยิ่งแลกมากยิ่ง หมด กำลังพล ตรงนี้ก็ถูกไล่เข้ามุมอีกนะครับ นี่คือ กระดานที่เซียนเฒ่าก็คงจะ จบนะครับในกระดานนี้แน่นอนนะครับ น่าถูกไล่แล้วครับ ไล่ให้จน นะครับ ไล่ต่ออีกครับ ไล่ต่อนะครับ อืม แล้วก็ตาจนแน่นอนนะครับกินฟรี เหลืออีกสองตัว ซึ่งก็ไม่ค่อยมีความหมายอะไรมากนัก สำหรับฮอตที่จะคุมอยู่นะครับ อืม เอาไงดีนะครับ ถูกใกล้เข้ามุมแล้วก็จบแล้วนะครับ นี่แหละครับ เซียนเฒ่าก็พลาด ในกระดานที่สามนะครับ ก็เป็นกระดานที่ ตัดสิน นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว เป็นว่านักสู้หนองกรุงศรีเป็นฝ่ายชนะ สองศูนย์ ครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมครับ พบกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ